แข้งใหม่ลิเวอร์พูลเปิดใจหลังได้ประเดิมพรีเมียร์ลีกแบบไม่ทันตั้งตัวทั้งที่ย้ายมาแค่1วัน วาตารุเอ็นโดกองกลางรายใหม่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์เปิดใจผ่านเว็บไซต์ของสโมสรหลังเพิ่งย้ายมาจากสตุตการ์ดทีมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคมก่อนได้รับโอกาสประเดิมสนามทันทีในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดบ้านชนะบอร์นมัธ 3-1 เมื่อวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคม เกมนี้เยอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลตัดสินใจส่งวาตารุเอ็นโดลงไปเป็นตัวสำรองแทนโคดีกัปโปในนาทีที่ 63 หลังจากอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์โดนใบแดงไล่ออกในนาทีที่ 58 จากการเข้าปะทะใส่ไรอันคริสตีผู้เล่นบอร์นมัธทำให้ดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นวัย 30 ปีได้ลงเล่นนัดแรกให้หงส์แดงทันทีหลังจากเพิ่งย้ายทีมมาได้เพียง1วันวาตารุเอ็นโดเล่าความรู้สึกถึงการประเดิมสนามให้ลิเวอร์พูลแบบกระทันหันว่า ผมเพิ่งรู้เมื่อ 3-4 วันก่อนว่ามีโอกาสย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลมันเร็วมากเมื่อต้นสัปดาห์ผมเพิ่งเตรียมตัวที่จะเล่นในบุนเดสลีกาแต่สุดสัปดาห์ผมกลับได้ลงเล่นที่นี่ที่แอนฟิลด์ต่อหน้าแฟนบอลเหล่านี้มันบ้ามากผมเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ดังนั้นผมจำเป็นต้องยอมรับและรับมือกับสถานการณ์นี้มันยากก็จริงแต่มันเป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับผม